หัตถกะสูตรว่าด้วยหัตถกะราชกุมารสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่บนที่ลาดใบไม้ในสีสปาวันข้างทางโคใกล้เมืองอาลวีครั้งนั้นแลหัตถกะราชกุมารชาวเมืองอาลวีเที่ยวเดินพักผ่อนอยู่เมื่อกำลังเดินพักผ่อน ได้เห็นพระผู้มีพระภาคประทับนั่งอยู่บนที่ลาดใบไม้ในป่าสีสปาวันข้างทางโคได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งขันแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ พระองค์ทรงเป็นสุขดีหรือพระผู้มีพระภาคตัดตอบว่าดูก่อนกุมารฉันอยู่เป็นสุขดีก็แหละฉันเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนที่เป็นสุขในโลกถ้าแต่พระองค์ผู้เจริญราตรีฤดูเหมันเยือกเย็นระหว่างแปดวันเป็นสมัยหิมะตกพื้นดินแข็งแตกระแหงที่ลาดใบไม้บาง ใบต้นไม้ห่างภ้ากาสายะเย็นทั้งลมเวรำพาววาดอันเยือกเย็นก็กำลังพัดก็แหละลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตัดอย่างนี้ว่าอย่างนั้นกุมารฉันเป็นสุขดีก็แหละฉันเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนที่อยู่เป็นสุขในโลกแล้วตัดต่อไปว่าดูก่อนกุมาร ถ้าเช่นนั้นฉันจักย้อนถามท่านในข้อนี้ท่านพึงพยากรปัญหานั้นตามที่ท่านชอบใจดูก่อนกุมารท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นชไหนค้าลือหะบาดีหรือบุตรคาลือหะบาดีในโลกนี้พึงมีเรือนยอดที่เข่าฉาบทาทั้งภายในภายนอกลมพัดเข้าไม่ได้มีบานประตูมิดชิด มีหน้าต่างปิดสนิทในเรือนยอดนั้นพึงมีบัลลังก์ซึ่งลาดด้วยผ้าลาดมีขนยาวลาดด้วยเครื่องลาดขาวทอด้วยขนสัตว์ยาวลาดด้วยเครื่องลาดขาวด้วยดอกไม้ลาดด้วยเครื่องลาดชั้นสูงคือหนังชมดข้างบนมีเพดานมีหมอนสีแดงวางไว้ทั้งสองข้างตามประทีปน้ำมันไว้สว่างสวัย ประชาบดีสี่นางพึงบำรุงบำเรอด้วยวิธีที่น่าชอบอกชอบใจดูก่อนกุมารท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นชไหนข้าลือหะบดีหรือบุตรข้าลือหะบดีนั้นอยู่เป็นสุขหรือหาไม่หรือท่านมีความคิดเห็นเป็นชไหนในเรื่องนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าลือหะบดีหรือบุตรข้าลือหะบดีนั้น พึงอยู่เป็นสุขและเขาเป็นคนหนึ่งในจำนวนคนที่อยู่เป็นสุขในโลกดูก่อนกุมารท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นชไหนคลือหะบาดีหรือบุตราลือหะบาดีพึงเกิดความเร่าร้อนที่เป็นไปทางกายหรือทางจิตซึ่งเกิดแต่ราคะอันเป็นเหตุทําให้ผู้ที่ถูกมันเผาอยู่เป็นทุกข์มิใช่เลย อย่างนั้นพระเจ้าค่าดูก่อนกุมารคาลือหะบดีหรือบุตรคฤลือหะบดีนั้นถูกความเร่าร้อนอันเกิดแต่ราคะใดแผดเผาอยู่จึงอยู่เป็นทุกข์ราคะนั้นตถาคตละได้เด็ดขาดแล้วถอนรากขึ้นแล้วทำให้เหมือนตาลยอดด้วนไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้น เราจึงอยู่เป็นสุขดูก่อนกุมารท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นฉไฉข้าลือหาบดีหรือบุตรค้าลือหะบดีนั้นพึงเกิดความเร่าร้อนที่เป็นไปทางกายหรือทางจิตซึ่งเกิดแต่โทสะซึ่งเกิดแต่โมหะอันเป็นเหตุทำให้ผู้ที่ถูกมันเผาอยู่เป็นทุกข์ม่ใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าค่าดูก่อนกุมาร ค้าหาบดีหรือบุตรคาลือหะบดีนั้นถูกความเร่าร้อนอันเกิดแต่โทสะเกิดแต่โมหะใดแผดเผาอยู่จึงอยู่เป็นทุกข์โทสะโมหะนั้นตถาคตละได้เด็ดขาดแล้วถอนรากขึ้นแล้วทําให้เหมือนตาลยอดด้วนไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเราจึงอยู่เป็นสุข พรามผู้ดับกิเลสได้แล้วอยู่สบายทุกเมื่อแลผู้ใดไม่ติดอยู่ในกามผู้นั้นเป็นผู้เยือกเย็นหมดอุปธิตัดธรรมชาติเครื่องมาข้องเสียทุกอย่างปราบปรามความกระวนกระวายในหัไทยได้เข้าไปสงบแล้วถึงความสงบใจอยู่สบาย